สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำขนมแป้งกวนนะคะ สูตรโบราณค่ะ ขั้นแรกก็เอากะทิลงไปเลย มันจะมีส่วนผสมของสามอย่างนะคะ
มีมะพร้าว แป้ง แล้วก็น้ำตาลค่ะ ขั้นแรกเราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ คือใส่ลงไปตั้งให้เดือดค่ะ พอ พอเดือดดีแล้วมันก็จะเป็นแบบว่า กะทิแตกมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ พอจะได้แบบกะทิที่มันแตกมันแบบนี้นะคะ เราเคี่ยว อันนี้เราย่อมาให้ทุกคนดูนะคะว่ามัน แต่จริงๆอะใช้เวลานานค่ะ คือ กว่าจะได้กระทะนี้คือเราจะได้กินอะคือประมาณสามชั่วโมงนะคะ อันนี้คือใส่น้ำตาลลงไปค่ะ พอได้กะทิแตกมันแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้ใช้น้ำตาลสี่กิโลนะคะ เพราะว่าแป้งสองกิโลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเคี่ยวเลยค่ะ จะใส่น้ำตาลลงไป อันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ คือไฟก็ต้องไม่แรงมากค่ะ ค่อยต้องใจเย็นๆทำขนมแบบนี้ แล้วก็กวนไปค่ะ ให้ ให้น้ำตาลมันละลายกับกะทิอะค่ะ สองอย่างกวนไปเรื่อยๆอันนี้ให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ คือกวนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลมันละลายหมดค่ะ ก็จะออกเป็นสีแดงๆค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คือแบบคนไม่ให้มันมันไหม้นะคะ เพราะว่ามันจะไหม้ตรงก้นกระทะค่ะ เราต้อง คนเรื่อยๆค่ะ ขนมอันนี้คือ ที่บ้านจะทำขายนะคะ เขาจะสั่ง ออเดอร์มาแล้วเราก็จะทำค่ะ จะทำทุกช่วงเทศกาลแบบปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะ เอาไปทำบุญนะคะ เป็นขนมแบบ ขนมแบบมงคลค่ะ ขนมโบราณเขาจะเอาไปเอาไปทำบุญตอนเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ ค่ะ อันนี้เราจะใช้น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวแท้ค่ะ แล้วก็ กะทิ ต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ ถึงจะดี คืออันนี้คือคือน้ำตาลละลายหมดแล้วค่ะ คือจะได้ประมาณนี้นะคะ คือจะเป็นแบบว่า เหนียวเหนียวเป็นตังเมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ คือแป้งอันนี้แป้ง แป้งสองกิโลค่ะ ผสมละลายน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ได้แบบนี้แล้วเราจะใส่แป้งลงไปเลยค่ะ แป้งละลายกับน้ำแล้วก็ใส่ลงไป คนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือขนมโบราณสูตรโบราณเลยคือใช้ฟืนค่ะ อร่อยมากค่ะ มันจะหอมค่ะ หอมแล้วก็แบบจะนุ่มๆ มะพร้าวก็มะพร้าวสวนเองค่ะ คือแบบสดๆเลยค่ะ อร่อยมาก ก็คนไปค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ แป้งมะพร้าวน้ำตาลค่ะ ต้องคอยคนเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราใส่แป้งลงไป มันเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะคะ ถ้าเราไม่คนนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆ ให้มันแบบว่าเข้ากัน ไฟอันนี้ก็กลางๆนะคะ ไม่ได้แรงมากค่ะ ใช้ไฟกลางใช้ไม้ฟืนนะคะ อันนี้ ทำขนมอันนี้คือต้องใช้เวลานานนะคะ ประมาณสามชั่วโมง แล้วก็ ต้องแบบว่าใจเย็นๆค่ะ ต้องไฟก็ต้อง ไม่แรงนะคะ คือแบบว่ากวนเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มแห้งอะค่ะ แห้งไปเรื่อยๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะแห้งไปเรื่อยๆ กวนกับไม้พาย ยังไงไม้พาย ไม้พายต้องเป็นไม้นะคะ เป็นเหล็กไม่ได้ มัน มันจะไปขูดกระทะค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะดี เขากวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไหม้ตรงก้นนะคะ ถ้าเราไม่คน เราต้อง เราต้องคนแบบว่า ไม่ให้ไหม้ก้นนะคะ มันจะมีความ หนืดมาก เราต้องใช้แรงเยอะด้วย คนไปค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะออกเป็น พอมันแห้งดีแล้ว มันจะออกเป็นสีแดงๆนะคะ อ่า นี่พอเราคนไปเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ คือเรา คนไปสักพักแล้วอะค่ะ กวนไปสักพักก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เริ่มจะได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันแห้งแล้วก็มันก็จะเป็นแบบเหมือนกะละแมค่ะ เป็นเหนียวเหนียว อันนี้จะหนึบ หนึบกว่าเมื่อกี้อีกค่ะ คือต้องใช้แรงเยอะมากค่ะ ถ้าแบบนี้ จะหอม หอม หวาน คืออร่อยมากค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นแบบว่า เป็นมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวเนาะ แล้วก็มะพร้าวก็เป็นแบบ ออร์แกนิกอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าทำขนมแบบนี้คือต้องใช้น้ำตาลมะพร้าวถึงจะอร่อย อร่อยมาก อันนี้ก็เริ่มจะได้แล้วค่ะ มันจะมีความเหนียวแล้วก็พอพอเราคนไปอะแป้งมันจะ มันจะขาดอะค่ะ มันจะขาด มันจะขาด คือเราก็จะดูว่าประมาณนี้ค่ะ คือใกล้จะได้แล้ว เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดว่ามัน มันไม่แข็งเกินนะคะ มันจะออกนุ่มๆอยู่อร่อย ถ้าอยากแบบให้แข็งเกินก็ กวนไปอีกสักพักหนึ่งประมาณนั้นนะคะ นิดนึง คือไม่ได้ให้แข็งมาก แต่อันนี้คือกำลังดีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เกือบจะได้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ แต่อันนี้ใช้เวลานานนะคะ ประมาณนานมากค่ะ แต่ว่าอันนี้คือตัด ย่อมามาให้ชมค่ะ ก็จะกวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไป ใกล้จะได้แล้วค่ะ ตอนนี้คือแบบกวนไปอีก แบบว่า จะกิ้งได้เห็นไหมคะ อ่า ใช่ จะเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาแบบ จะกิ้งได้เป็นก้อนๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มได้แล้วค่ะ อ่า อันนี้คือได้แล้ว อันนี้คือแบบตักใส่จานได้ค่ะ อ่า จะกิ้งได้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ ได้แล้ว อันนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เอาจะสีจะสวยมากค่ะ สีจะออกแดงๆนะ เป็นกะละแม ที่บ้านจะเรียกว่าแป้งกวนค่ะ แต่ว่าจริงๆอะทางการก็จะเรียกกะละแมเนาะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ อ่าอันนี้คือได้แล้ว ได้แล้วก็คือแบบ ตักใส่จานเนาะอันนี้ค่ะ จะหนึบมาก จะแบบว่าหนึบมาก อันนี้คือได้แล้วค่ะ ตักใส่จาน ใส่เป็นอาหารเนี้ยค่ะ เอาไม้พายแบบ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็รอส่งลูกค้า อันนี้จะจานนี้จะประมาณครึ่งกิโลค่ะ ลูกค้าก็จะสั่งเป็นกิโลกิโลนะคะ ใช่ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าทำขนมแบบโบราณกับบ้านสงกรานต์แล้วก็แบบว่า แม่ทำแม่ทำก็เลยอยากมาแบบ มามาทำคลิปให้ชมค่ะ ก็ถ้าชอบหรือว่า มีมีแบบว่าคอมเมนต์อะไรมาก็ก็ได้นะคะ เพราะว่ายินดีค่ะ เป็นขนมที่อร่อยอะค่ะ กินแล้วแบบว่า สั่งแล้วก็ต้อง กินแล้วก็ต้องสั่งอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ อร่อยจริงค่ะ อันนี้เอามาให้ชมนะคะ ก็ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะอันนี้ก็ทำขนมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ฝาก ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ช่อง Nuch พาทำพาเที่ยวค่ะ กดไลค์กดแชร์ ได้ค่ะ